ว้าวว้าวว้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่โหน่งก็จะมีข่าวดีมีโปรโมชั่นกิจกรรมพิเศษนะคะ ต้องบอกเลยว่านะคะ คุณลูกค้าจากคุณลูกค้าจ๋านะคะ ตอนนี้นะคะ บริษัท droprich ของเรานะคะ แจกสินค้าชุดทดลองให้กับทุกๆท่านนะคะ ได้นำไปทดลองกันใช้นะคะ มีสินค้าเยอะแยะมากมายหลายรายการเลย เราไปดูกันว่าสินค้าชุดทดลองที่ทางบริษัท droprich ของเราแจกกันนั้นมีอะไรบ้างนะจ๊ะ อย่างที่เห็นนะคะ รูปแต่ละรูปสินค้าแต่ละสินค้า ตอบโจทย์กับลูกค้าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาสีฟันนะคะ ใครที่มีกลิ่นปากแรงขาดไม่ได้เลยยาสีฟันนะคะ คอมฟิเดนนี่เองขนาดทดลองเล็กๆแต่ว่าใช้ได้หลายวันแน่นอนค่ะ แล้วมาที่ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองตัวนี้พี่หนุ่มแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากจะผิวขาวอยากตัวขาวอยาก กระจ่างใสก็ต้องทานบาร์โลเซ่แล้วก็ยังมีวีต้าดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบสายตา ใครที่มีปัญหาเรื่องสายตาต้อตาเขาเรียกว่า ต้อต่างๆนะคะ ก็สามารถทานวีต้าดีได้เลย นอกจากสามตัวนี้แล้วยังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมายลองไปส่งไปดูกันนะจ๊ะว่ามีสินค้าตัวไหนบ้าง ที่นำมาให้คุณได้ทดลองใช้กันนะคะ เพียงแค่คุณลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกกับ droprich เท่านั้น คุณก็สามารถเข้าไปสั่งชุดทดลองเซตไหนก็ได้ก็แล้วแต่คุณได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โหน่งมีข่าวดีมาบอกแค่นี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านค่ะ